สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะเมื่อนี้ อันคอยมาจำศีลสิมาวัดกับพี่แล้ว มาจากอันพี่แล้วอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันละค่ะอยู่ซอยติดกัน
ค่ะ
อัน พี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเด้อ มาเบิงพวกข่อยสิไปวัดมาเบิงทางไปวัดดูมันซ้ำ วัดเขาทำเม่นนี่เองที่เราเคยมาประจำเนาะค่ะเนาะ หนูมาบ่อยนะพี่มากับหลานส่วนใหญ่จะมาส่วนใหญ่ก็มากับหลานค่ะมากับหลานตลอด
มาทุกปี อืม
มากับพี่เลี้ยงนางงามแหละ เมื่อก่อนที่ไม่มีบ้านคนเลยนะพี่ไหม
อืม
แต่หนูชอบแบบเนี้ยพี่ไหมแต่ว่าถ้าให้หนูอยู่อ่ะหนูอยู่ไม่ได้หรอกหนูกลัวแต่ว่าหนูชอบมาเที่ยว
มาเป็นครั้งคราว
ใช่ค่ะคิดถึงตอนแบบที่เราเป็นเด็กเด็กน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราก็เลยแบบ คิดถึงป่า วัดมันอยู่ทั้งเขาด้วยค่ะพี่น้องคะ
อืม
เราขึ้นไปบนเขาก็ได้นะพี่ไหม
ได้จ้ะ
ขึ้นไปข้างบน แต่จริงๆแล้วท่านจะมีลานจอดรถให้แต่ว่าเราขึ้นไปข้างบนก่อน ขายอะไรเนาะนี่ แต่พี่ไหมยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ
เคยมาอยู่ค่ะ
เคยมาแล้ว
เคยมาแค่ทำบุญ
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะ
จึ๊บ สาธุ
สาธุ ห้องนอนค่ะพี่น้องค่ะฮอดห้องนอนแล้วข่อยก็ได้กระเป๋าบักใหญ่มา ข่อยบ่มีกระเป๋าน้อยกระเป๋าน้อยแฟนเอาไปอเมริกาแล้ว นี่ค่ะเสื้อผืนหมอนใบ มาฮอดก็เจ้าก็สิมีอัน ถุง ใส่ถ้วยใส่ซ้ำใส่แก้วให้เฮา นี่ข่อยก็นอนสองคนกับพี่แล้วนี่ หม่องข่อย ตอนนี้พี่ไหมเต็มยศแล้วเราก็เต็มยศ ไปพี่ <laughs> พี่ไหมรถเราจอดไว้นี่ก็ได้เนาะพี่ไหมเนาะ หลวงปู่เจ้าวัด แม่ธรณี มื้อเช้าเฮาสิขึ้นไปสวดคัมภีร์พระมาลัย บนเขา อยู่ในโบสถ์นะคะ มานำกันสองคน ตอนนี้กำลังสิทำวัตรเย็นค่ะ แต่ว่าพวกข่อยบ่ทันได้ถือศีลแปด ทำวัตรเย็นแล้วจั่งสิได้บวช
ต้องจากกัน เพราะเวรกรรมตามสนองทำให้ผัวเมียแยกกันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เสียงหลวงพ่อจรัญ
สามีภรรยาก็ต้องแยกกันไป คนละหัวคนละหางลูกก็แยกกันไป เป็นการกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน เนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เลยเนี่ย ไม่มีความสุข สนุกสนานในชีวิตแต่ประการใด อย่าละเลงหลงไปอย่างนั้นเลย ญาติโยมทั้งหลายที่เรามาเจริญพระกรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย
น่าจะเป็น
ตอนนี้อัน
เขาน่าจะเป็น
เฮ็ด
แก๊งลุงของสานะที่ใส่บาตรเนี่ย
ทำวัด ไม่สะแก๊งใส่บาตรหนูใช่ไหมคะ ป้าสุภัตราคือใครนะ
ใช่
หรือว่าป้าพัดป้าพัดป้าพัด
อืม
ตอนนี้พวกข่อยทำวัดแล้วแล้วพวกข่อยก็อาบน้ำอาบท่ามากำลังสิพากันนอนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งหม่องนอน นี่ละ เสื่อผืนหมอนใบ โอ้ป้าสุภัตราเข้ามา พักอยู่ใช่ไหมคะ นอนจังสี่ละพี่น้องค่ะ มาอยู่3 มื้อ มามื้อนี้เป็นแลงของเป็นยามมื้อแลงของวันศุกร์ แล้ววันเสาร์วันอังคาร จังค่อยสิได้สึกเนาะค่ะเป็นเวลา3 มื้อถือศีลแปดกินมังสวิรัติค่ะพี่น้องค่ะอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อค่ะเด้อขอให้พี่น้องได้บุญนำกันหลายๆขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะจังพ้อกันค่ะ